สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวที่ ถนนยมจินดาในจังหวัดระยองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีงาน เดินกินชิมเที่ยวนะครับ ใน
Test
เดือนนี้ก็จะเป็น
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ฮัลโหล test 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 หนึ่งสองสามสี่
เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะจัดตั้งแต่วันที่หกถึงเจ็ดนะครับ
test หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
ซึ่งจัดขึ้นสองวันนะครับ นี่ก็จะมีป้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ถนนยมจินดานะครับ
ก็
เขาก็จะจัดทุกเดือนนะครับ ใครที่
ขอขอไมค์ตัวหน้าลดลดนิดนึงครับ
ผ่านมา เที่ยวจังหวัดระยองนะครับแวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับ
ใช่ครับ โอเค
ก็จะลักษณะก็จะเป็นลักษณะของถนนคนเดินนะครับ
ครับผม หนึ่งสองสามสี่หนึ่งฮัลโหลครับฮัลโหล ฮัลโหลครับ วุฒิครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกน้องๆมาเล่นดนตรีกันนะครับ
โอ้ฮัลโหลครับ สวัสดีครับขออนุญาต check sound สักครู่นะครับยินดีต้อนรับสู่งานเดินกินชิมเที่ยวนะครับผม
เดี๋ยวเดินเข้าไปเที่ยวข้างในดีกว่านะครับ งานก็จะจะลักษณะก็จะคล้ายๆกับถนนคนเดินนะครับ ซึ่ง จุดในจังหวัดระยองก็จะเป็นตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ถนนยมจินดานะครับ ในจุดตรงนี้ก็จะมีทุกเดือนนะครับและแต่ เดือนไหนจะลงวันที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าใครที่มานะ ก็ ดูตามโปรแกรมใน ที่อยู่ด้านหน้าได้นะครับที่ผมให้ชมเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมีโปรแกรมสำหรับ บอกไว้ว่าเดือนไหนเป็นเดือน วันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ สำหรับในเดือนพฤศจิกายนนะฮะ ก็จะเป็นวันที่หกกับที่เจ็ดนะครับ ก็จะมี ส่วนนี้ก็จะเน้นของกินด้วยนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงกว่านะครับ ร้านร้านซูชินะครับ ผมไม่ได้ผ่านมานานนะครับ ผมมาวันนี้รู้สึกว่าของกินจะเยอะขึ้นนะครับ ก็ทางจังหวัดนะเขาพยายามจะส่งเสริมในจุดตรงนี้นะฮะให้เป็น เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย ของจังหวัดด้วยนะครับ
เพียงแค่ซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจ
ซึ่ง ตอนดึกๆนะคนก็จะเยอะขึ้นนะครับ
น้อง มีแหง รู้อายพี่เขาน้องกะสิบอกขอแข่งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ standby ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเรา
เดี๋ยวผมพาชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
บ่ได้ก็มาเพื่อขอกันแต่ว่าฉันนั้นแค่
นี่นะของกินลูกชิ้นระเบิดนะครับ ลูกชิ้นปลานะครับ
อยากเป็นผู้สาว
ของกินก็จะมีเยอะนะให้เราเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก พวกปิ้งย่างนะครับ ราคาเริ่มต้นที่สิบบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นขนมใส่ไส้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวเกรียบที่ ข้าวเกรียบจีนะครับ อันนี้ก็ยังยังพอมีหากินได้นะครับใน ถนนคนเดินของยมจินดานะครับ กาละแมกะทิสดนะครับ คนเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ไม่ดึกนะครับเพิ่ง หกโมงกว่าๆนะครับคนเริ่มเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกพุทรานะครับ
สตรอเบอรี่กี่บาทคะ
ของเล็กสี่สิบครับจากร้อย
เพราะว่าบรรยากาศเริ่มคลึกครื้นนะครับ เริ่มเด็กก็เริ่มมีคนแล้วก็เริ่มมีการแสดงนะครับ ผมเดินเลยมาถึงในส่วนที่เป็นส่วนด้านในแล้วนะครับ ส่วนที่เป็นส่วนใกล้ๆจะถึงทางออกแล้วนะครับ ซึ่งมันมีหลายๆจุดนะที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่ ส่วนใหญ่เขาจะเปิดเพลงกันนะครับ ก็ว่าถ่ายไปแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบัวลอยนะครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยว หรือใครที่ผ่านมาทางจังหวัดระยองนะครับ ว่างๆก็แวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะก็ยัง ยังเที่ยวได้อยู่นะครับ หรือจะมาในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ
ปีนี้มีทีมงานที่ชัดเจน
ค่ะ
ถ้าวันนี้มาไม่ทันนะก็ยังมีพรุ่งนี้อีกวันนะครับวันที่วัน
ด้วยความ
วันที่เจ็ดนะครับ
แทบตัก อยากจะให้แม่ค้าพ่อค้าทุกร้านร่วมด้วยช่วยกันในการแต่งกายแบบไทยๆนะครับ
ชุดไทย
มีขนมนมเนยให้เลือก
ก็อย่างน้อย
สรรหาซื้อกันได้นะมีเยอะนะครับ
ลูกไม้
ไม้
กระเช้า
กระเช้าก็ได้นะครับแต่ผู้ที่
ในจุดตรงนี้ก็จะเป็นเวทีเวทีกลางด้วยนะครับ
แนะนำและขอความร่วมมือโดยเฉพาะพนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครระยองของเราจะแต่งกายในธีม
สมัยของ
นี่นะครับ
ที่หกค่ะ
ในฝั่งนี้ก็จะเป็น
มีความนำสมัยพระ
เป็นเวทีกลางเวทีใหญ่นะครับ
อิทธิพลจากเมืองไทยมาก
อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีพิธีกรอยู่สองท่านนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ส่วนด้านหลังผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น
ทำไมคะ
พิพิธภัณฑ์ เมืองระยองนะครับ
ทำไมหนูไม่รู้
ทำไมเหรอ
ดูนะครับป้ายก็อยู่ตรงนู้นนะครับ
สังเกตนะครับ
นู่นนะ
ถนนเส้นเราเนี่ยจริงๆ
เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองระยองนะครับ
เกิดขึ้นมาเนี่ย
ด้านในก็จะเก็บพวกของเก่าๆนะครับ
สองสี่
ของสะสมที่
หกสอง
เคยมีใช้ในสมัยก่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่สามารถหาได้แล้วนะครับ
จะมีประวัติศาสตร์ที่
เนี่ยนะ
เป็นประวัติศาสตร์
ก็มาชมได้ตรงนี้นะครับ
เช่นมีตึกตึกแรกในจังหวัดระยองที่
นี่นะครับ ส่วนด้านในด้วยนะครับ
ตึกสิงห์ไกร
ด้านในนี่ก็จะเป็นพวกรูปภาพต่างๆนะครับ
ธนาคารแห่งแรก ก็อยู่เส้นนี้
อยู่ตรงไหนคะ
ธนาคารนครหลวง
นี่นะครับ อยู่ฝั่งนี้นะ
ตรงเท่าแก่เทียน
มีอะไรคะ
ใครที่มาก็
เขาเรียกว่าวิก
มาชมเรื่องราว ของสถานที่แห่งนี้นะครับ
นี่คือหมายถึงโรง
โรงภาพยนตร์
ในสมัยก่อน
ครับโรงภาพยนตร์แห่งแรกในจังหวัดระยองอยู่ที่นี่
ตรงไหนคะ
ตรงไหนล่ะ
ตรงนี้นะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ
นี่ไงตรงลานวัฒนธรรมเนี่ยแต่ก่อน
ยมจินดานะครับ
วิกศรีอุดม
ค่ะ
ไอ้หลังวิกที่เรารู้จักเนี่ยมาทีหลัง เลย
ฟังที่ดีมากเลยนะคะ ค่ะ
นะครับยุคก่อนสมัยเก่าเนี่ยสังเกตว่าเราจะมีการสัญจรไปมาทางแม่น้ำลำคลอง
ค่ะ
แม่น้ำแถวนี้ก็จะมีท่า
ฝั่งนี้ก็มีข้าวหลามขายด้วยนะครับ
อยู่ตรงไหนคะ
ข้าวหลามนะครับ
ตรงบริเวณ เท้าสะพานเทียม
นี่นะของกินเยอะนะครับ ตัวนี้ก็บอกว่าเป็นศิลปะลายฉลุเหล็กนะครับ ลวดลายต่างๆนะครับ ผมเดินมาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกรูปรูปเก่าๆนะฮะศาลา บอกว่าเป็นศาลาพอเพียงนะครับ นี่นะก็จะมีพวกรูปภาพต่างๆนะครับแล้วก็ พวกงานศิลปะนะครับ งานศิลปะนะครับ
ค่ะเสียงเพลงที่ท่านได้ยินนะคะจากพวกเรานะคะเป็นนักร้องจิตอาสานะคะทำเกี่ยวกับ สุนัขจรจัดนะคะช่วยเหลือสุนัขจรจัดค่ะแล้วก็ใช้เวลาว่างของเรานะคะ มาช่วยกันนะคะขอช่วยกันเข้าบริจาคนะคะ ตอนนี้คน นะคะ แต่พวกเรานะคะเป็นข้าราชการบำนาญนะคะ ฉันก็อยากมีน้ำใจในนี้นะคะจะดูดูแล ดูแล
ตัวนี้ก็การเป็นการเล่นของน้องๆนะครับ พวกเด็กอนุบาลนะครับ โรงเรียน โรงเรียนเทศบาลวัดโขดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมนะครับ
ขนมไหมคะ
นี่ครับมายาวมาถึงใน จุดด้านหลังนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น จุดสิ้นสุดนะครับ ส่วนด้านหลังตัวนี้ก็ยังคึกคักนะครับ
ปัญหาคือ ปัญหาคือจะกินผัดผัก
ใน ฝั่งนี้ก็จะถึงทางออกนะครับ นี่นะฝั่งนี้ก็เป็นทางออกแล้วนะครับ ครับบรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ใคร อยากจะมาเที่ยวก็ ก็จะมีโปรแกรมให้ให้ ให้เราดูทุกเดือนอยู่แล้วนะครับใครอยากใครสนใจอยากมาเที่ยวก็ มาได้เลยนะครับ
ฉันจะทำอย่างไร
ครับมาถึงจุดนี้ก็จะเป็นจุดทางออกแล้วนะครับ สองฝั่งนะก็จะมีทางก็จะมีทางเข้าออกสองฝั่งนะครับ ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านหลังนะครับ ก็จะมีจุดคัดกรองมีจุดสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เนี่ยนะใคร ผ่านมาทางจังหวัดระยองนะตอนนี้ก็ยังมาเที่ยวได้นะครับ ครับก็โอเคโอเคนะประมาณนี้นะครับ ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับ